สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ตอนนี้น้องอยู่ที่แปลงผักของโครงการหลวงที่ฮากไม้ใต้นั่นเองนะคะค่ะ ตอนนี้น้องมาพักที่โฮมสเตย์ ของ ฮากไม้ใต้ค่ะ เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาไปดูนะคะว่า บรรยากาศโฮมสเตย์เป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะที่นี่ก็เป็นหมู่บ้านของกะเหรี่ยงเขาเหมือนกันนะคะ คนที่ชอบธรรมชาติหรือว่าอยากมา สัมผัสวิถีชีวิตของ ชาวปาปากญอนะคะ ที่นี่ก็มี ให้เรียนรู้เหมือนกันนะคะ ตามน้องมาเลยค่ะ ค่ะที่นี่มันจะมีโฮมสเตย์2หลังนะคะ อันนี้คือหลังแรกนะคะ ก็จะมีเพื่อนน้องค่ะ <laughs> กำลัง นั่ง <laughs> อันนี้คือเพื่อนน้องนะคะทักทายค่ะ ชื่อนารีนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นหลังที่2นะคะ เป็นหลังที่น้องมาพักนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาขึ้นไปดูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวน้องจะพามาดูในห้องนะคะ ในห้องก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ทำจากวัสดุ ที่ทำจากไม้ไผ่นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศบ้านๆนะคะ เหมือนลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยนะคะ แล้วก็ ห้องน้ำเขาก็ จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะลงไปห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ ที่นี่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ก็คือถ้าใครที่อยากมาสัมผัสธรรมชาติก็ต้องอาบน้ำเย็นนะคะ ตอนกลางคืนหนาวมากนะคะ ค่ะ เดี๋ยวน้องจะพามาดูวิวข้างนอกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวด้านนอกนะคะ เมื่อก่อนจะเป็น เขาปลูกข้าวนะคะ ตอนนี้เขาเกี่ยวเสร็จแล้วนะคะ เขาก็มาตีข้าวนะคะ เมื่อวานน้องก็มาช่วยเขาตีนะคะ คืออยากมาสัมผัส อยากเรียนรู้วิถีชีวิตก็ต้องลงมือด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ แล้วก็เห็นเจ้าของบอกว่า อีก2เดือนข้างหน้าจะปลูกข้าวบาเล่นะคะ ค่ะ นี่คือวิวทั้งหมดนะคะ ที่นี่เขาจะ คิดเป็นหัวนะคะ หัวละ 350 นะคะ รวมอาหารเช้าด้วยนะคะ ค่ะ คือเจ้าของจะทำให้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ คือบรรยากาศทั้งหมดนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเปลนั่งเล่นนะคะ คือ น้อง น้ำหนักคงไม่เกิน ถ้าเกินก็น่าจะตกลงไป <laughs> ตรงนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวน้องจะพาไปดู ห้องครัวนะคะ ที่นี่เขามีห้องครัวด้วยค่ะ เผื่อใครที่สนใจอยากทำกับข้าวเองนะคะ หรือว่าอยากมาปิกนิกกับเพื่อนนะคะ ได้เลยนะคะ คือเขาจะมีกองไฟด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องจะพา ค่ะ ตอนนี้น้องจะพาไปดูที่ห้องครัวนะคะ ค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีกองไฟนะคะ เผื่อตอนกลางคืนใครอยากมา นั่งเล่นหรือว่า นั่งก่อกองไฟอะค่ะ นั่งด้วยกันนะคะ เหมือนสมัยแต่ก่อนที่เรียนลูกเสืออะค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ นี่ก็ นั่งกินกัน นั่งชิลๆประมาณนี้ค่ะ ที่นี่เขาจะปลูกผักหลายอย่างนะคะ ถ้าใครมาก็มาทำกับข้าวสามารถไปเก็บได้ค่ะ คือเจ้าของบอกว่าเก็บได้นะคะ ค่ะ นี่ก็มีที่นั่งเล่นนะคะ แล้วก็จะมี ค่ะ นี่ก็เป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัวที่นี่เขาก็จะมีกาแฟบริการด้วยนะคะ แต่ไม่รู้ว่า ทำยังไง เพราะหนูไม่กินกาแฟนะคะ <laughs> แต่ว่าเขามีลูกค้ามาเขาก็ทำกาแฟให้อยู่นะคะ กาแฟอร่อยค่ะ นี่ก็จะเป็น ทั้งหมดของห้องครัวของเขานะคะ ใครที่อยากสนใจอยากทำกับข้าวเองเขาก็มีให้นะคะ แบบวิถีบ้านๆนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศค่ะ ตอนนี้คุณลุงคุณป้าก็ยังตีข้าวอยู่นะคะ เพราะว่าเมื่อวาน ตียังไม่เสร็จค่ะ ก็ ยังตีข้าวอยู่นะคะ แต่วันนี้คนน้อยนะคะ มีแค่2คนเอง เขาทำกันเองนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาไปดูน้ำตกนะคะ ค่ะ ที่นี่คือน้ำตกค่ะ น้ำใสมากเลยค่ะ สามารถมาอาบน้ำที่นี่ได้นะคะ ใส่ผ้าถุงแล้วก็อาบน้ำตรงนี้ได้นะคะ สำหรับผู้หญิงนะคะ <laughs> ผู้ชายก็อาบได้ค่ะ นี่ค่ะคือน้ำใสมากเลยนะคะ แล้วก็น้ำก็เย็นด้วยนะคะ นี่น้ำมันไหลนิดเดียวเอง แต่น้ำเย็นมากค่ะ ค่ะ ใครที่สนใจอยากมาสัมผัสวิถีธรรมชาตินะคะ หรือว่าวิถีชนเผ่านะคะ ที่ฮากไม้ใต้ก็มีนะคะ คือมีคนหลายคนถามเข้ามาว่า อยากมาเที่ยวแบบธรรมชาติ อยากมาสัมผัสนะคะ คือเท่าที่น้องไปมานะคะ ที่อื่นเขาไม่มีโฮมสเตย์นะคะ ที่นี่เขามีนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งสร้างได้ไม่นานค่ะ ตอนนี้เขาก็กำลังจะสร้างเพิ่มอีก2หลังนะคะ แต่ยังไม่ได้สร้างนะคะ ค่ะ น่าจะรอให้เข้าบัลเล่ขึ้นก่อนนะคะ ตอนนี้ก็บรรยากาศโดยรวมนะคะ ค่ะทุกคน ตอนนี้น้องเจอแมงอะไรก็ไม่รู้ค่ะ น้องจะจับเอาไปย่างกินนะคะ กินได้หรือเปล่า นี่ค่ะ มี2ตัวนะคะ นี่นะคะ ตัวผู้กับตัวเมียหรือเปล่าคะ น้องก็ไม่รู้นะคะ ดูมาเกาะกันค่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ เป็นแมงอะไรก็ไม่รู้นะคะ นี่นะคะ มีมดด้วยค่ะ มดตัวน้อยตัวนิดมดแดงนะคะ เห็นไหมคะ เล็กนิดเดียวค่ะ แต่ไอ้สองตัวนี้มันใหญ่ค่ะ ค่ะ นี่คือบรรยากาศโฮมสเตย์ฮากไม้ใต้นะคะ นี่ค่ะ ภูเขาตรงนู้น เขามีเดินเที่ยวด้วยนะคะ ใครที่สนใจเดินเล่นนะคะ นู่นนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเจ้าของร้านกลับมาแล้วค่ะ เจ้าของโฮมสเตย์ค่ะ เดี๋ยวแวะทักทายหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่คอน อันนี้พี่คอนนะคะ เจ้าของโฮมสเตย์นะคะ ค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ จะถามพี่คอนว่า เปิดโฮมสเตย์ได้เท่าไหร่แล้วคะนานเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้เปิดได้ประมาณ6 เดือนนะครับผม
ค่ะ ตอนนี้คือเห็นผู้ชายไม่ได้นะคะ เขินค่ะ <laughs> ไม่ใช่
คือที่สร้าง
ไม่ใช่ไม่มีอะไรนะคะ
โฮมสเตย์คืออยากจะให้ทุกคนมาสัมผัสวิถีชีวิตความเป็นธรรมชาติของหมู่บ้านนี้นะครับ คือถ้าเห็นรอบๆคือตอนนี้คือเป็นทุ่งนา และตอนนี้คือเกี่ยวข้าวไปแล้ว น่าจะเดือนหน้าครับผม เดือนหน้าก็จะ
อ๋อ
ลงเข้าบัลเล่
ค่ะ
ก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งครับผม
<laughs> ค่ะ น้องอยากถามเจ้าของโฮมสเตย์หน่อยนะคะ มีแฟนหรือยังคะ
อันนี้เป็นความลับนะครับ
<laughs> อ๋อค่ะ
แล้วน้องมดฟิล์มมีแฟนหรือยังครับผม
ฮะไม่มีค่ะ
เดี๋ยวอยากถามน้องมดหน่อยนะครับ ว่ามาพักที่นี่เป็นไงรู้สึกเป็นไงบ้างครับผมชอบไหมครับ
<laughs> ชอบค่ะ อากาศเย็นดีค่ะ แล้วก็แบบได้มาตีข้าวกับป้าเขาสนุกมากเลย <laughs> คือได้เรียนรู้วิถีใหม่ๆอะค่ะ เพราะว่าทำบ้านน้องไม่ได้ตีข้าวแบบนี้ค่ะ
อ๋อคนละอย่างกันใช่ไหมครับ
คนละอย่างค่ะ
อืมสนุกใช่ไหมเมื่อวานกับข้าวเป็นไงบ้างครับกับข้าว
ข้าวเบอร์อร่อยมากค่ะ <laughs>
เห็นว่าน้องมดช่วยทำด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
ก็แบบอยากรู้ว่าที่นี่เขาตีข้าวยังไง เพราะว่าเขาตีไม่เหมือนทางบ้านน้องนะคะ ทางบ้านน้องจะใช้ไม้ตะเกียบนะคะ แต่อันนี้เขาแบบใช้เชือก
อ๋อตะเกียบเล็กๆใช่ไหมครับ
แล้วก็ ไม่ใช่ <laughs> ตะเกียบที่แบบ
ที่ กินข้าวกินก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะนี่พี่คอนก็เป็นคนคิดเล่นเหมือนกันนะคะ
เป็นคนจริงจังครับจริงจัง
ดูจาก ไม่จริงจังค่ะสายตานี่เจ้าชู้มากค่ะ <laughs> ค่ะ
ครับผมขอบคุณน้องมดมากนะครับที่มาเยี่ยมชมโฮมสเตย์นะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณเหมือนกันค่ะ
แล้วก็ ครับผม
ขอบคุณสำหรับกับข้าวอร่อยๆนะคะ มื้อเช้าค่ะ <laughs> ที่นี่เขาจะมีมื้อเช้าให้นะคะ หัวละ150เป็นชุดเหรอคะ
อาหารเย็น
อ๋ออาหารเย็นอ๋ออาหารเย็น
อาหารเย็น คนละ 150
จำสับสน <laughs> อาหารชุดนี่คือ
มีกับข้าวห้าอย่าง
กับข้าวห้าอย่างอ๋อค่ะเพราะว่าน้องไม่ได้สั่งนะคะ
ใช่
เพราะว่าทำกินเองนะคะ <laughs> เพราะว่าที่นี่เขามีครัวให้ทำกินเองนะคะ ชอบใครชอบมันนะคะ พอดีว่าน้องชอบเผ็ดนั่นเองนะคะ น้องก็เลยต้องทำกินเองนะคะ เพราะว่าที่นี่บางคนเขาก็ไม่กินเผ็ดนะคะ เดี๋ยวน้องจะให้เจ้าของโฮมสเตย์ฝาก เพจหรือว่าฝากเบอร์ไว้นะคะค่ะ
ครับผมถ้าคนที่อยากเข้ามาดูนะครับติดตามได้ในเพจฮากไม้ใต้โฮมสเตย์นะครับผมแล้วก็เข้ามาดูได้เลยตอนนี้ก็มีกิจกรรมที่กำลังจะทยอยลงไปนะครับในเพจก็ติดตามได้นะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไร อัปเดตยังไงเดี๋ยว จะลงไปในเพจให้นะครับผม
แล้วได้ข่าวว่าจะปลูกข้าวบาเล่ ทำไมถึงจะปลูกคะ
อ๋อเพราะว่าข้าวบัลเล่ต้นมันจะสวยครับเอาไว้ถ่ายรูปเนาะข้าวบัลเล่แล้วก็จะลงดอกไม้ด้วย
อ๋อค่ะ
ใช่แล้ว
ค่ะหลังจากนี้นะคะใครที่สนใจจะมาเที่ยวฮากไม้ใต้นะคะติดต่อ พี่ได้ทางไหนคะ
อ๋อติดต่อได้ทางเพจนะครับแล้วก็เพจ Facebook แล้วก็ตามเบอร์นะครับ
เบอร์ค่ะเบอร์
เบอร์ 0931324946
อ๋อ
โทรได้ตลอด
คือ
24 ชั่วโมงครับ
น้องจดไว้ได้ไหมคะแล้วโทรหาพี่ได้ไหม <laughs> ไม่ใช่นะคะ
อ๋อนี่ไม่ได้ครับผม
<laughs>
ส่วนตัวนะส่วนตัวเป็นส่วนตัว
ค่ะ ค่ะนี่ค่ะใครที่สนใจนะคะสามารถโทรถามรายละเอียดที่พี่เขาได้นะคะ ค่ะตอนนี้น้องก็ขอ
ครับ
ลาไปก่อนนะคะเพราะพอดีว่าน้องก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะขอบคุณนะคะฝากติดตามน้องด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะขอบคุณค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย